สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพ่อบ้านแม่บ้านที่ทำกับข้าวทุกคนด้วยนะครับ ความรู้นี้อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับซื้อผงชูรสยังไงให้ประหยัดเงินในกระเป๋าท่าน บางคนเนี่ยรู้แล้วนะครับ บางคนยังไม่รู้ก็จะมาบอกกันว่าซื้อยังไงให้ประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมีขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ ห้าร้อย กรัม แล้วก็ หนึ่งกิโลนะครับ มันจะมีสามแบบแหละ ซื้อยังไงให้ประหยัดเริ่มต้นที่โลหนึ่งก่อนเนาะ โลหนึ่งมันร้อยสิบสามบาทใช่ไหมแต่ถ้าเป็นครึ่งโลเนี่ยเขาคิดห้าสิบเก้าบาทนะ อ่าห้าสิบเก้าบาท ถ้าสมมติว่าเราซื้อสองอันนะครับอ่าซื้อห่อเล็กสองอัน มันจะเป็นโลหนึ่งพอดีใช่ไหม โลหนึ่งเนี่ยเอาห้าเก้าบวกห้าเก้ามันจะเป็นร้อยสิบแปดบาทใช่ไหมอ่าถ้าซื้อสองห่อนะครับมันจะเป็นร้อยสิบแปดบาท แต่ถ้าซื้อโลหนึ่งยกเลยเนี่ยมันจะถูกกว่านะมันจะแค่ร้อยสิบสามบาทนั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อยกโลเลย มันก็จะประหยัดไปห้าบาทนะท่านผู้ชมนะห้าบาท แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นเอ่อถ้าซื้อสองอันมันจะได้ครึ่งโลใช่ไหม นะครับแต่ถ้าซื้ออ่าครึ่งโลเลยมันจะราคาห้าเก้าใช่ไหมเนี่ยเราเปรียบเทียบให้ฟังแต่ถ้าเราซื้อสองอันมันจะเป็นหกสิบสี่บาทใช่ไหมสามสองหกสามสองเป็นหกสี่แต่เรายกเลยเนี่ยมันจะห้าสิบเก้ามันก็จะประหยัดไปอีกห้าบาทนี่คือภาพรวมง่ายๆแต่วิธีรักษาคุณจะรักษายังไงเดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเราจะไปดูนะครับ พาไปดูวิธีการเก็บรักษาชูรสยังไงให้อยู่ได้นานเวลาเราซื้อไปเยอะๆประหยัดห้าบาทกว่าจริงแต่เวลารักษาเนี่ยมันจะรักษาแบบไหนให้มันไม่ชื้นและมันไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ ก็เอาไว้รับชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ